พ่อเหงี่ยวชลีวันนี้พามาดู Han Crossbow หรือว่าหน้าไม้ในช่วงราชวงศ์ฮั่นนะครับ ก็จะเป็นหน้าไม้ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวปีกหรือว่าตัว latch ของเขาเนี่ยก็ทำจากเป็นธนู composite นะครับลักษณะจะมี curve ขึ้นนะครับ ก็ลักษณะหน้าตาสวยงามนะครับ ตัวด้ามค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ตัวระบบล็อกจะเป็น vertical trigger นะครับ ก็คือเหมือนเป็นระบบไกนะครับ กดปุ๊บนะครับ ตัวที่เกี่ยวสายก็จะพับลงนะครับ สายก็จะวิ่งออกไปนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวนี้เป็นตัว reset ใช้เป็นศูนย์หลังก็ได้นะครับ เอาไว้เทียบสเกลนะครับ ยิงไกลตั้งขึ้น ยิงใกล้ตั้งลงนะครับ ก็น่าสนใจครับตัวนี้ จุดเด่นก็คือระยะน้าวนะครับ ยาวมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก นิ้วนะครับ นี่ครับ ยาวขนาดนี้เลย เวลาจับก็จะจับเป็นประมาณอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำการเหนี่ยวออกไปนะครับ ก็เป็นหน้าไม้ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับหน้าไม้ ทรงฮั่นนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบยิงกันดูนะครับ ขั้นแรกนะครับทำการขึ้นสายนะครับ วิธีการขึ้นสายเขาจะใช้การเหยียบไว้ที่ตัวริมนะครับ แล้วก็ทำการน้าวขึ้นนะครับ แล้วก็มาพักที่ที่ตัวล็อกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย แล้วก็ทำการเอาลูกใส่นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับทำการเร่งนะครับ ก็ทำการยิงออกไปครับ